มาครับวันนี้ง่ายๆเมนูอาหารจานด่วนจานเดียว เป็น ผัด พริกแกง ลูกชิ้นราดข้าว นี่เลยครับพริกอ่อนใส่ลงไป แซ่บๆตามด้วยมะเขือ แจ๋วแจ๋ว รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกินได้ ใส่ใบมะกรูดลงไป ราดข้าวโอ้โหอร่อยอร่อย ใส่น้ำไปหน่อยนึง หอมฉุยเลยครับ ตักข้าวมาครับ กินข้าวด้วยกัน อร่อยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มาครับ กินข้าวด้วยกัน เรียบร้อยแล้วครับ